ความมั่นใจสำคัญมากเลย วันไหนพัตไม่มั่นใจระยะพัตเตอร์หนึ่งก็ไม่ลงมันไม่ลงจริงๆ ไอ้จิ๋วบอกได้เลยว่าเป็นกันทุกคนแม้กระทั่ง flight A ก็ไม่เว้นเพราะอะไรรู้ป่ะเพราะบางที feeling มันไม่ได้เพราะ feeling ไม่ได้แม่งไม่สามารถที่จะพัตได้จริงๆนะครับดังนั้นเนี่ยนะครับคือบอกว่าวันไหนดีดีทั้งวันโอ้โหแม่งได้เป็นไงได้เสิร์ฟไปตู้มโอ้ยแม่งไปกิ๊กแม่งเลี้ยวไปแล้วเลี้ยวไปแล้วเลี้ยวไปแล้วโอ้ยแม่งเลี้ยวไปแล้วเลี้ยวไปชนต้นมะพร้าวปังปุ๊บแม่งออกมากลางแฟร์เวย์เนี่ยพอเสร็จปุ๊บพอช็อตสอง approach ไปป้องปุ๊บเสร็จปุ๊บเสือกไปโดนโขดหินมันตีออกขวาไปเรียบร้อยแล้วไปกระแทกโขดหินขึ้นไป on เห็นป่ะแล้วเสร็จปุ๊บเป็นไงพอขึ้นไป on เสร็จปุ๊บแม่งเสือกพัตโง่โง่อ่ะยืนพัตแบบโง่โง่แล้วไม่รู้ลายด้วยเสือกเข้าลายนั่นลงเบอร์ดี้ที่บอกว่าวันไหนมันดีมันดีชิบหายเลยนะครับแต่วันไหนที่มันไม่ได้เนี่ยนะครับปรากฏว่ายืนเก๊กนะครับยืนตีก็เก๊กพยายามที่จะเพื่อที่จะให้แม่งตีได้โดนนะครับเปิด driver เลยวันไหนตีนะปรากฏว่าไงฮะเข้ามาเลยวันนี้หลุมเท่าไหร่วันนี้หลุมเท่าไหร่อ่ะ200 400 600นะโอเคอ่ะ200 400 600โอเคอ่ะทำ routine นะแต่ขณะเดียวกันนะวันนี้งานก็ยังเคลียร์ไม่เรียบร้อยแต่ด้วยความอยากงานก็ยังไม่เรียบร้อยนะอยากมาเล่นเพราะแม่งเนี่ยเขาเรียกว่าไม่รู้จักเวลาแล้วกอล์ฟมันต้องรู้จักเวลาด้วยนะโอเคเลยปรากฏว่าอ่ะวันนี้อ่ะโทรมาแล้วอ่ะโอไปโอเคอ่ะอยู่ tee off ละ200 400 600 200 400 600เอาละขึ้นละ ด้วยความอยากนะครับ โอ้โห โอ้โห outside in ลงมาซะอย่างนี้ ลงมา outside in ลงมาซะอย่างนี้นะครับเป็นไงฮะลูก backspin ตีสั้น หลุมนี้เป็นไงได้ออกไปออกขวานิดๆได้ออกไปไม่ดีนะได้ประมาณสัก200 นิดๆ200 หลาประมาณ200 หลาประมาณ200 หลาเสร็จปุ๊บปรากฏว่าไงฮะพวกใดละพวกใด พวกทำ routine เรียบร้อยแล้วนะครับแต่เขาดีกว่าเขาตกไปปุ๊บเนี่ยเขากลางแฟร์เวย์ในขณะเดียวกันเราแม่งตามหลังเขาแล้วพอไปดูลูกไอ้ลูกที่มันออกขวานิดๆอยู่กี่เนี่ยปรากฏว่าเสือกไปดำอยู่ใต้ต้นอยู่ดำอยู่ใต้ต้นมะพร้าวแล้วดำอยู่ใต้ต้นมะพร้าวเวลามันดำยังไงอะเนี่ยเวลามันดำเคยเจอป่ะแล้วมันดำแบบเนี้ย มันดำแบบเนี้ย มันดำอย่างเงี้ยทำไงเนี่ย มันดำอย่างเงี้ยเอาแค่อย่างนี้พอละแล้วทำไงอะ เซ็งแล้วนะถ้าทำยังไงเนี่ยอย่างเงี้ยเนี่ยทำดำอย่างนี้ทำไงดีวะเนี่ยโอ้โหแม่งตีมาถึงเสร็จปุ๊บแล้วต้องไปทางเนี้ยนะมันต้องไปทางเนี้ยแล้วจะไปยังไงอะนะแม่งไปไม่ได้นะใช่ป่ะมันไปไม่ได้นะพอเสร็จปุ๊บบางคนถ้าเก่งหน่อยใช่ป่ะบางคนถ้าเก่งหน่อย บางคนถ้าเก่งหน่อย แม่งเหลือระยะขนาดนี้มันจะไปยังไงวะนะดูนะบางคนถ้าเก่งหน่อยก็สามารถที่จะตีแล้ว แล้วเสร็จปุ๊บเนี่ยและ fade ได้นะครับ fade ได้ fade จากถุงก๊อฟออกไปเลยนะบางคนนะถ้าเก่งได้แต่คนที่ไม่เก่งอย่างไอ้จิ๋วเนี่ยนะครับช็อตแก้ไขไม่สามารถที่จะแก้ไขได้และพอเสร็จปุ๊บเนี่ยแล้วอย่างนี้จะทำยังไงเอาเราวะเฮ้ย เอาเราวะเฮ้ยเอาละลองดู นี่เห็นป่ะแม่งก็ไปเป็นไงกุ๊กกักกุ๊กกักกุ๊กกักคือเขาเรียกว่ายังจะฝืนที่จะไป ยังจะฝืนที่จะไปในเมื่อขนาดที่มันอยู่อย่างนี้แล้วเนี่ยนะครับให้เราทำไงฮะถ้ามันอยู่อย่างนี้แล้วเนี่ยมันจนปัญญาแล้วนะครับมันจนปัญญาที่จะไปแล้วอยู่ใต้ต้นมะพร้าวอย่างนี้มันไปไม่ได้เราไม่ใช่ยอดฝีมือนะครับพอเราไม่ใช่ยอดฝีมือเป็นไงฮะเราก็แค่นี้ก็จบให้มันเดินหน้าไปได้หน่อยหนึ่งนะ20 หลาก็ยังดี30 หลาก็ยังได้ใช่ไหมครับแต่เปล่าฮะโดยทั่วไปมันจะเป็นแบบนี้ครับและมันจะสู้ครับนะครับเหลือขนาดนี้มันจะสู้ครับนะครับซึ่งในขณะเดียวกันเนี่ยโปรยังต้องคิดหนักเลยว่าเขาจะต้องเริ่มต้นตีกันแบบไหนยังไงโปรชั้นนำในขณะที่เราเอา amateur แบบนี้ทั่วๆไปเนี่ยแล้วเรายังคิดว่าลงมาผม แล้วจะซื้อไปจะปั่นให้มันเลี้ยวเนี่ยเหรอ
ลงไปจับปลาไหลกันนะ
เนี่ยมันไม่ได้และมันไม่ง่ายนะครับบางทีถึงบอกว่าอย่าไปดื้อกับมันนะอย่าไปดื้อกับมันซึ่งดื้อกับมันแล้วมันไม่มีประโยชน์เลยใช่ไหมฮะถึงบอกว่าคนเราเนี่ยมันชนะกันได้เนี่ยมันชนะจากการวางแผนมันชนะจากการวางแผนนะวางแผนการเล่นวางแผนการใช้อุปกรณ์วางแผนการเล่นแต่ละช็อตนี่แหละเราจะสู่ใครเราจะไปได้ชนะชัยชนะตรงนี้แต่ในขณะเดียวกันเปล่าฮะเรามีเลือดนักสู้เต็มตัวแต่ในขณะเดียวกันให้กูมึงมีพามึงมีพาไปกูมีตังค์มึงมีพามีไปกูมีตังค์เชื่อป่ะเล่นแป๊บเดียวก็หมดละแป๊บเดียวหมดแต่แม่งได้ความเท่โอ้โหแม่งไอ้จิ๋วแม่งสู้ทุกดอกไปเล่นกับไอ้จิ๋วแม่งไปดำต้นมะพร้าวแม่งยังสู้เลยมึงไปเล่นกับมันเด้นะไม่ต้องเอาตังค์ไปเวลามึงไปเล่นไม่ต้องเอาตังค์ไปเดี๋ยวไปแดกมันกลับบ้านได้เลยนี่แหละครับเห็นไหมฮะดังนั้นเนี่ยนะครับถึงบอกว่าเราจะเล่นช็อตไหนๆก็แล้วแต่เราจะต้องคิดก่อนแล้วว่าเฮ้ยอย่างเงี้ยมันเป็นไปได้ไหมและอย่างเงี้ยเราควรทำไหมนะครับถ้าเกิดว่าเราเล่นและไม่ควรทำอย่าไปทำแต่ถ้าเกิดเราเล่นปุ๊บเนี่ยแล้วเสร็จปุ๊บโอเคเว้ยมันมีโอกาส50 50นะ50บวก50บวกตรงไหน50ก็คือ50บวกก็คือเพื่อนตกทรายไป เพื่อนตกน้ำไปเอ้ยเราจะสู้หรือเปล่าหรือว่าถ้าเกิดว่า50ลบ50ลบก็คือจะสู้ไปแต่ถ้าเกิด50บวกพวกเราก็คิดว่าเฮ้ยเอาไงเว้ยไอ้ห่าเว้ยโอเคเว้ยเฮ้ยไม่จำเป็นต้องสู้นี่หว่ามันตกน้ำไปเรียบร้อยละมันตกน้ำไปเรียบร้อยแล้วเราไม่จำเป็นต้องไปสู้มันนี่หว่าไอ้ที่ก็ตกทรายไปเรียบร้อยแล้วไอ้ห่าแล้วตกทรายเนี่ยบังเกอร์สูงด้วยมันจะขึ้นยังไงเอาแล้ววะปรากฏว่าเราจะไปสู้ทำไมให้มันเกิดให้มันไม่เกิดความชัวร์เกิดขึ้นนะ พอเสร็จปุ๊บเป็นไงเราก็ขึ้นไปปุ๊บ ก็โยนไปสบายโยนไปกลางแฟร์เวย์สบายสบายใช่ไหมแล้วเสร็จปุ๊บเป็นไงช็อตที่3ก็ขึ้นไป on นี่พาร์ 5 3 on ก็ไม่ผิดไม่มีใครว่าเราได้นะครับไม่ใช่ว่าเห็นเขาผิดพลาดไปแล้วเห็นเขาตกทรายเห็นเขาตกน้ำกันแล้วเขาตกทรายเห็นเขาตกน้ำกันไปเรียบร้อยแล้ว2ตกทราย2ตกทราย2ตกน้ำ2ตกน้ำมันขึ้น4 2ตกน้ำมันขึ้น4 2ตกทรายไม่รู้มันไปแบบไหนแต่เราเนี่ยฮะ2เนี่ยเรามีทางเลือกเรามีทางเลือกเราก็ต้องไปดิไปเสร็จปุ๊บเราไปกลางแฟร์เวย์ใช่ไหมแล้วพอเสร็จปุ๊บขัดที่3ค่อยขึ้นไป on นะครับไม่ใช่ว่าเห็นเขาผิดพลาดแล้วเสือกหยิบไม้สามเลยเห็นเขาผิดพลาดตกน้ำไปเรียบร้อยช็อตสองตกน้ำไปเรียบร้อยเห็นไอ้สองช็อตตกทรายเข้าป่าไปเรียบร้อยแล้วเสือกหยิบไม้สามมาหยิบไม้สามมาแล้วก็เป็นแบบนี้ไงคือพูดง่ายๆว่าราคาต่อรองเนี่ยกำลังเป็นต่อเขาละราคาต่อรองเนี่ยกำลังเป็นต่อเขาละแต่เหลือระยะที่ก้ำกึ่งมีโอกาส on ได้ on ไม่ได้นะและเสือกทะลึ่งหยิบไม้สาม ออกมาปุ๊บสไลด์ออกไปอย่างนี้ทำไง ใช่ปะเสียหายดังนั้นก็คือเราต้องรู้จักวางแผนในการเล่นนะครับและก็ข่มใจตัวเองให้ได้นั่นแหละชนะแน่นอนนะครับ